อ่ะทีนี้เรามาดู OMODA C5 กันบ้างไหมเราขับกันมาแล้วนะครับไปขับที่สนามกันมาแล้วภายในอะไรเงี้ยผมว่าหลาย ๆ ท่านรู้สเปคกันแล้วนะครับราคาเปิดตัวครับ แจ้งราคากันวันนี้นะครับมาพร้อมกับพรีเซนเตอร์ Pro Eve ฮะ ก็ตัวเริ่มต้นนะครับตัว Long Range Plus นะครับราคาค่าตัว 899,000 บาทนะครับแล้วก็ตัว Ultimate นะครับตัวท็อปราคาค่าตัวอยู่ที่ 949,000 บาทนะครับกำลังมอเตอร์ 204 แรงม้านะฮะแรงบิดนั้นอยู่ที่ 340 นิวตันเมตรนะครับจากแบตเตอรี่ LFP นะครับ 61 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับระยะทางการขับนะครับ 430 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งจากมาตรฐาน WLTP แต่ถ้าเกิดเป็น NEDC อยู่ที่ 505 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็อัตราเร่ง0ถึง100 อยู่ที่ 7.2 วินาที นะฮะ ความเร็วสูงสุด 172 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ระยะความสูงจากพื้นอยู่ที่ 165 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ มีข้อเสนอนะครับสำหรับผู้ที่จองแล้วก็รับรถภายในวันที่ 31 ตุลาคม 2561 นะครับ เฉพาะ 1,000 คันแรกเนี่ย ก็จะมีเรื่องของการรับประกันตัวรถ 8 ปี หรือว่า 200,000 กิโลเมตรนะครับ ก็จะรับประกันครอบคลุมในเรื่องของตัวรถ มอเตอร์ขับเคลื่อน แล้วก็แบตเตอรี่แรงดันสูงนะฮะ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 5 ปีตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับ มีฟรีประกันภัยชั้น 1 1 ปีนะครับ ฟรี Home Charger พร้อมติดตั้งนะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับ พิเศษ 1.69%ของสมนาคุณครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของสินค้าไลฟ์สไตล์ให้ผู้ที่เป็นลูกค้านะครับ สามารถเลือกได้ 1 อย่างว่าจะเอา Apple Watch SE GPS นะครับ หรือว่าจะเอาเป็น Harman Kardon Aura Studio 4 นะครับ หรือว่าบัตรชาร์จไฟฟ้ามูลค่า 10,000 บาทนะครับ กล้องรอบคันนะครับ ระบบ ADAS นะครับ แล้วก็ ADAS ของเขาเนี่ยก็ทำงานพวกแบบ Blind Spot และก็ Traffic Alert ACC ควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลนพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ หรือแม้แต่การจะเปิดประตูตัวรถเนี่ยก็จะดูด้วยว่ามีรถสวนมาหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็จะมีพวกสัญญาณการแจ้งเตือนอะไรต่างๆนะครับ เซ็นเซอร์รอบคันเนาะ ไฟ Daytime Running Light นะครับ เราพาไปดูตัวรถกันมาแล้วขับแล้วด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ C5 EV นะฮะ รถค่อนข้างที่จะ ขับได้ค่อนข้างนิ่งนะครับ ช่วงล่าง firm นะฮะแล้วก็เข้าโค้ง handling ค่อนข้างดีนะครับ การควบคุมต่างๆ ใช้ได้ แต่ว่าหน้าตาเนี่ยแล้วแต่คนชอบเนาะ
ซุปเปอร์ฮีโร่บอก C5 ราคาแรงเกิน
เนาะราคาแรงไหมคือแรงแต่ว่าไม่กล้าพูดไง <laughs> คืออย่างนี้ครับ คือแรงไม่แรงเนี่ยผมดูในเรื่องของการแข่งขันนะครับว่า คู่แข่งขันในตลาดเนี่ยค่อนข้างที่จะ เรียกว่าอะไรอ่ะ อันนี้เขาบอกว่าเขาเปิดแบบ one price นะ one price policy อีกแล้ว เดี๋ยวไปเจอprice war policy ขึ้นมาเนี่ยจะยุ่ง คือ มี BYD อ่ะเราพูดตรงๆเราเห็น BYD เราเห็นเนต้าเข้ามาแล้ว Neta X เนี่ยเขาเปิดมา 799 เนาะ ใช่ไหม Neta X เนี่ยรถไซส์พอๆกันเลย Neta X จะดูกว้างกว่าด้วยสำหรับภายใน ตัวนี้เปิดมาเนี่ยแม้ว่าจะได้ในเรื่องของระยะรับประกันนะครับแต่ว่า เราจะใช้รถกันถึง 8 ปีไหมอะ เพราะว่าเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้ามันเปลี่ยนไปเร็วนะครับหลายๆคนอยากได้รถที่มันมีเทคโนโลยีมีความทันสมัย ผมว่าเชอรี่เองจะทำตลาด โอโมด้าแล้วก็ตัวเจคู่เนี่ยผมว่า ไม่ง่ายเหมือนกันนะครับกับการเปิดราคามาแบบนี้แม้ว่าจะพยายามสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าคนไทยว่าเดี๋ยวในปี 68 เนี่ยนะครับประมาณช่วงกลางปีเนี่ยจะมีการเปิดโรงงานประกอบรถยนต์ในเมืองไทยนะครับ แล้วก็จะส่งไปขายต่างประเทศด้วยเนี่ยนะครับโดยพื้นฐานของเชอรี่เองเนี่ยก็ส่งรถไปขายต่างประเทศอยู่แล้วนะครับประมาณ 80 ประเทศทั่วโลกนะครับ แต่ว่าการทำตลาดในเมืองไทยเนี่ย มันไม่ง่ายเหมือนกันนะครับในจุดที่คู่แข่งขันเนี่ยค่อนข้างที่จะ ทุบตลาดเหมือนกันนะฮะ
คุณ FC บอกว่าเดี๋ยวโดน BYD รับน้อง
นั่นน่ะสิ มาดูภายในกันหน่อยภายในนี่นึกว่า BMW แต่เป็น BM เมื่อกี่ปีก่อนนะ เนอะ นี่มัน X1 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 ตัวเก่า
อ๋อ งั้นเดี๋ยวผมขึ้นข้างหลังดีกว่าจะได้เห็น
เฮ้ยขึ้นข้างหลังเลยเหรอครับ คุณขึ้นข้างหลังเลยเหรอครับ คุณ แต่ลำโพงนี่ผมนึกว่า Burmester นะ นี่ เป็นไงดีไซน์ช่องลำโพงนี่ Burmester เลย ก็หน้าจอ นะครับเป็น2 panel เชื่อมต่อกัน พวงมาลัยก็ ปรับสูงต่ำนะครับ ได้แค่นั้นเหรอวะดึงเข้าดึงออกไม่ได้วะ วันนั้นพาไปดูตัวรถมาทีนึงแต่น่าจะลืม
เฮ้ยโอ้เล่าเลยเหรอ
เดี๋ยวคนดูดูไม่ชัดจะขายของมันต้องโชว์
อ๋อ
ใช่ไหม นี่มีลายไม้ด้วย เลื่อนสไลด์มาวาง wireless charge ได้นะครับ แล้วก็ เนี่ย ช่องใส่ของเป็นกำมะหยี่อันนี้ก็ดีนะเวลาใส่เหรียญใส่นาฬิกาไปรถวิ่งสะเทือนเนี่ยมันไม่ดัง นะครับช่องวางแก้วน้ำ2ตำแหน่งสวิตช์ควบคุมต่างๆใกล้มือดีนะครับเนี่ยไฟฉุกเฉินเอ่ย โอ้มีเสียงด้วย โหมดการขับขี่นะครับมีโหมดให้ Eco Sport อะไรแบบนี้นะครับมีให้3โหมดนะ แล้วก็ หน้าจอนะครับความคมชัด ไม่เท่าไหร่นะแต่ก็ ไม่ฝืดนะพอได้อยู่นะครับ อ๋อจะต้องสตาร์ทก่อน ปรับแอร์นู่นนี่นั่นที่หน้าจอได้เนาะตรงนี้บุนุ่มมามีลูกเล่นตรงนี้นะครับ ลำโพงต่างๆ เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับอยู่ที่ ด้านหลังของพวงมาลัยนะครับเป็นคันโยกแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นในเรื่องของที่ปัดน้ำฝนนะครับแล้วก็ไฟ auto ไฟหน้าเป็นแบบไฟหน้า auto เปิดฝาท้ายนะครับเปิดจุดชาร์จเป็นระบบไฟฟ้า อันนี้เป็นกล่องเก็บของมีไฟส่องให้ไฟสว่างมากเลยมีแมสให้ด้วยอ่ะ เป็นไงเขาดูแลเราดีไหมมีแมสให้เราด้วย มีสกอตเทปด้วยเผื่อแบบว่าแมสเนี่ยมันใส่แล้วมันรัดไม่แน่นก็อันนี้แปะ
ไม่ใช่แล้วพี่
ไม่ใช่เหรอ เขาเห็นมีให้ หรือว่าเขาซื้อแล้วเขาแถมแมสไหม นี่กุญแจ เฮ้ยมีหน้ากากด้วย อ๋อหน้ากากหลุด เอาละกู นี่เหรอ ใส่เนี่ย ปิดเข้าไปนี่โป๊ะนี่สวยละ นี่ มีปุ่มเปิดฝาท้ายปลดล็อกนะครับแล้วก็ ล็อกตัวรถเฮ้ยอันนี้แหละสตาร์ทเหรอ
สตาร์ทครับสตาร์ท
สตาร์ทจากกุญแจได้ด้วยนี่
คุณขันติบอกข้อดีคือมี 4EVE ครับผมให้กำลังใจครับบอก
โห น้องเขาน่ารักมากเลยอ่ะ ใช่ไหมเมื่อกี้ พี่ต้าผมถ่ายไปก็แบบมือสั่นเลย มือสั่นใจสั่นไปหมดเบาะปรับไฟฟ้านะครับไม่มีดันหลังนะไม่มีดันหลังไฟฟ้ากระจกตัดแสงครับ แล้วก็มี USB ด้านบนให้ด้วย1ตำแหน่งไว้สำหรับแบบเชื่อมต่อกล้องบันทึกภาพทางด้านหน้า โอ้โห สว่างเลยว่ะ โอ้เปลี่ยนสีได้ด้วยเป็นไง
คือส่องนานๆตาจะบอด
นี่ถ้าเพิ่มฟังก์ชันสามารถ dim ได้นี่แบบว้าวเลยนะ นี่เป็นไงเปลี่ยนโทนสีได้ โอ้ยสว่างดีว่ะ มีหลังคาสลูปให้ด้วยนะฮะเบาะนี่ยังการรถสปอร์ตนะดีไซน์นะครับ กระจก Auto ขึ้นลงเลยทั้ง4บานนะครับนี่ รถญี่ปุ่นนี่บางทีแบบ Auto ขึ้นลงเนี่ยไม่4บานนะบางเจ้าให้ฝั่งเดียวฝั่งผู้ขับขี่เท่านั้นนะครับแอร์แบ็กก็เขาจัดเต็มอยู่แล้วเรื่องพวกนี้ นะครับ แต่ไม่มีใครเคยไปทดสอบนะแอร์แบ็กรถยนต์นะแบบว่าใครระเบิดเร็วกว่ากัน เนอะ เราลองเราก็ไม่น่ารอดมาถึงทุกวันนี้ <laughs> ช่องวางของอะไรต่างๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปนั่งเบาะแถว2กันหน่อย เครื่องเสียงโซนี่นะครับเห็นแบบนี้สำหรับตัวนี้นะ เฮ้ยนี่เครื่องเสียงเขาแบบว่าไม่เหมือนกันเลยนะป้า คือ เป็นตัวไอ้ Jaecoo 6อะตัวเริ่มต้นได้ Pioneer
อ่า
ตัวบนได้ Infinity ตัวนี้ได้โซนี่นะครับ พื้นที่วางขาอ๋อมี USB ให้นะครับ Type C Type A ให้เลย2ตำแหน่ง ช่องแอร์เล็ก
ขยับไปนั่งฝั่งนู้นหน่อยคนจะได้ดูเต็มๆตัว
คุณสอนผมเหรอ คุณริอาจมาพูดกับผมแบบนี้ได้ยังไงครับ อ้าวนี่ มีที่เท้าแขนให้ เบาะมันก็ พับได้ครับ
คุณกิติโชติบอกไหนๆก็แกะทั้งรถแล้วช่วยมุดใต้ท้องหน่อยครับ แบตห้อยไหม
เฮ้ยมันก็มีบ้างมันเป็นยังเป็นแพลตฟอร์มคือตัวนี้มันมีรถที่เป็นตัวสันดาปด้วยไง ถ้าใครติดตามข่าวสารนะครับคือตัวนี้มันก็จะอารมณ์เหมือนพวกแบบ HRV อ่ะ ใช่ไหม แต่จริงๆมันไม่ใช่สาระสำคัญนะครับเอาถามผมนะคือการที่มันเป็นแพ็ค ที่มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบ cell to body อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่ามันซ่อมง่ายนะเวลามันเคลมเวลามันเปลี่ยนอะ ใช่ป่ะ ไอ cell to body นี่มันเอาเรื่องเหมือนกัน นะครับ ก็เหมือนอย่าง EP อ่ะ EP นี่เปลี่ยนเป็นโมดูลได้ด้วยนะ MGEP อ่ะ แต่อันนี้คือยังก็ต้องเปลี่ยนเป็นแพ็คแต่เพียงแต่ว่า มันถอดง่ายกว่าไง ใช่ป่ะเวลาเกิดความเสียหายอะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะ มีที่เหน็บ เอกสารให้นะฮะแล้วก็พื้นที่วางขาก็เหลือประมาณนึงนะฮะ ไซส์รถมันก็จะเหมือนพวกแบบ crossover อะนะครับเหมือนพวก HRV Corolla Cross นะครับแต่ว่าพวกนั้นก็จะมีความกว้างขวางกว่าแต่ตัวนี้ก็ได้ความแรงไงนะฮะ แล้วก็พละกำลังเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยอย่างตัวนี้เนี่ยอัตราเร่งเลยนะครับในเรื่องของการขับสนุกเนี่ยผมว่าเขาไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับแต่ว่าหน้าตาฟังก์ชันมันอาจจะดูไม่หวือหวาเหมือนกับแบบพวกคู่แข่งขันเขาอะนะ หลายๆเจ้านะครับพละกำลังนะครับก็204แรงม้านะครับแรงบิดเนี่ย340นิวตันเมตรนะครับแล้วก็ความจุของพลังงานแบตเตอรี่ไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่ตัวแบตเตอรี่เนี่ย61กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับอัตราเร่ง0ถึง100นะครับอยู่ที่ 7.2 วินาทีนะครับแล้วก็ความเร็วสูงสุดโดยประมาณนะครับ172กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับระยะความสูงจากพื้นอยู่ที่165มิลลิเมตรแล้วก็ขนาดล้อและยางนะครับจะเป็นไซส์ยางเนี่ย215 55 R18 นะครับช่วงล่างด้านหน้าเป็น MacPherson strut นะครับด้านหลังเป็น multi-link นะครับทำตลาด2รุ่นย่อยด้วยกัน430กิโลเมตรต่อการชาร์จ1ครั้งนะครับมาดูช่วงล่างด้านหลังกันหน่อยใช่ไหมฮะ โอ้โหมองไม่เห็นไปเฮ้ย อ่ะเป็นปีกนกตัวนี้มีคานตัวนี้มารับ ก็เป็น multi-link แหละ นะตัวนู้นเป็นแบตเตอรี่นะครับเห็นไหมห้อยไหมเหรอ จะบอกว่าไงดี เดี๋ยวนะขอดูด้านข้างหน่อย ก็ห้อยแหละ <laughs> แล้วก็ไม่มี คือมีกาดแหละแต่ว่าไม่ได้ทำเป็น กาดพลาสติกมาคลุมอีกทีนึงเหมือนกับHRV ใช่ไหม เขาเรียกอะไร EN1 อันนี้มันก็จะเป็นแพ็คมาเลยนะครับเนี่ยมีน็อตยึดตึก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  เนี่ย ก็ มันก็มีกาดกันแหละแต่ว่า แล้วแต่ ถอดง่าย ยางคัมโฮ นี่ยางเกาหลีป่ะ ล้อแม็กก็จะมีฝาครอบเข้ามานะครับ แม็ก 5 รูน็อต ตัวนี้ 18 นิ้วนะ
คนถามครับ
ครับผม
ช่วงล่างเขาจะขาดง่ายเหมือนที่วิ่งในมาเลไหมครับ
ผมไม่รู้ พูดไป ก็ต้องไปลองดูเขาอาจจะแก้ไขแล้วก็ได้ใช่ป่ะนี่ไฟท้าย LED เป็นไง นี่มีแบบสปอยเลอร์2ชั้น นี่เป็น ducktail นะครับแล้วก็ไฟเบรกดวงที่3เป็น LED เสาอากาศ shark fin นี่หลังคาสีดำนะครับมี roof rail ให้ด้วยแน่เป็นไง มีสีอะไรบ้างใช่ไหมหมายถึงโอโมด้าใช่ไหม โอโมด้า C5 นะ สีเนี่ย เดี๋ยว ถือหลายอย่างแล้วเกิน อ่ะเดี๋ยวให้ดู เปิดให้ดูเลยไม่ได้แบบให้ดูธรรมดาให้ดูจากใบปิดนี่เลย Color นะครับตัว เริ่มต้นนะครับ Long Range Plus นะครับมี3สีเนาะ มีสีขาวสีดำ สีเทา ภายในเป็นสีดำนะครับแล้วก็ตัวท็อปนะครับตัว Ultimate นะ มีทั้งหมด โอ้อ๋อ มีทั้งหมดเนี่ย มันแบ่งเป็นตัวภายใน two-tone ด้วยไง5สีก่อนแล้วกันนะครับก็จะมีสี ขาว Black Roof นะเป็น two-tone นะครับสีดำสีเทา แล้วก็ สีแดง Black Roof นะครับสี mint green นะครับ Black Roof แล้วก็ข้างในจะเป็นสีดำแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือสีขาว Black Roof เนี่ยมีสีภายในเป็น two-tone ให้เลือกด้วยนะครับเป็น blue white น้ำเงินขาว นะฮะ พวกระบบต่างๆก็จริงๆอ่านสเปคกันได้อยู่แล้วเนาะจริงๆมันต่างกันไม่มากนะครับสำหรับ2รุ่นนะครับ ก็มา อะไรที่เขาอยากได้กันก็มากันครบนะครับกล้องรอบคันนะครับ กระจก privacy glass นะครับก็คือฝั่งนี้ฝั่งผู้โดยสาร นี่ ลำโพงโซนี่8ตำแหน่งในรุ่นท็อปนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นรองท็อปได้6ตำแหน่ง Apple CarPlay Android Auto ให้ทั้ง2รุ่นย่อยนะครับ แล้วก็ Wireless Charge นะ50 วัตต์แล้วก็ Wireless Charge ของเขานี่เขาคุยเลย คันนี้ปะคันนี้ได้ด้วยไหม หรือว่าได้เฉพาะ J คู่ เขา
Wireless charge เหรอ
Wireless Charge ของเขาเนี่ยลดความร้อนด้วยนะมี Cooling นะเวลาชาร์จแบตไปมือถือไม่ร้อน ไม่รู้จริงเปล่า จริงๆมีก็ดี
ช่วย
นี่ นี่เซ็นเซอร์ท้ายหน้าหลังนี่ครบรถยนต์จากประเทศจีนนี่เขาครบและเรื่องเซ็นเซอร์นี่ นะครับ เดี๋ยวเราตัดคลิปแยกเลยนะ จากไลฟ์เนี่ยเราก็ตัดแยกไว้เลย2รุ่นไง แต่เราก็พามาดูเพราะว่าตัวนี้จริงๆแล้วเราขับมาแล้วนะครับในสนามเดี๋ยวมีโอกาสคงได้ยืมไปทำรีวิวอีกครั้งหนึ่งแต่ว่า เบื้องต้นเนี่ยภายในออปชันอะไรต่างๆเนี่ยก็พาดูแล้วระดับหนึ่งนะครับพามาอัปเดตนะครับเรื่องของ แบรนด์เชอรี่นะครับที่ทำตลาดภายใต้ Omoda and Jaecoo Thailand นะครับใช่ปะ พี่พูดผิดไหม นะครับเดี๋ยวมีโอกาสเราว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์ไลฟ์ครั้งนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ผมและต้า จากทีม MassAutoCar ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ